รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ศึก12 ราศีค่ะศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี รู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
และวันนี้นะครับศึกของเราก็เป็นศึกระหว่างชายหนุ่มรูปหล่อที่โคจรมาพบกับสาวสวย
สวย
สาวสวย
แซ่บ
นะถึงจะร้ายแต่ก็ยังน่ารักอันแน่
งั้นไม่รอช้าคุณผู้ชมค่ะพบกับพวกเขาเลยค่ะ
ครับ
ทีมหนุ่มรูปหล่อปะทะทีมฉันไม่ใช่นางเอกค่ะ
จำได้ไหม วันที่เราเคยให้คำมั่นสัญญาจากจริงใจ เข้าใจแต่วันนี้เธอมีอะไรที่เธอปิดบังใช่ไหมเธอมีใคร คิดว่าฉันไม่รู้หรือไงลากกระเป๋าเตรียมจะไปแล้วเธอก็บอกว่า
ขอต้อนรับผู้ร่วมศึก12ท่าน12ราศีสวัสดี
ครับ
สวัสดีจ้ะทุกคู่ลงตัวหมดเลยนะคะ พอไปได้แต่คู่นี้จัดแสงลำบากนิดนึง คล้ายๆกับเมล็ดกาแฟกับนมผสมกันแล้วมันเข้ากันอร่อยพอดีเลยนะคะ
แม่ลูกคู่เดียวเหรอครับ
ค่ะเมื่อกี้แอบมีหอมคุณแม่ด้วยนะคะ
ใครยะ
น้ำหมากติดจมูกมาบ้างไหมลูก
เช็ดแล้วครับ
เช็ดแล้ว
มันไม่ได้ความคิดตักนะ
ทำไม
เป็นความคิดของเอกนะ ไม่ใช่ความคิดพี่นะ
หัวยิ่งหึงหึง
หัวเราหัวหลงเหรอ
คนอื่นไม่เท่าไหร่
ทำไมคะ
ผมว่าเด็กๆตัวแม่ของผมเนี่ยมีความสุขมากเพราะได้ควงคู่มากับเกต
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ย
แล้วรู้ไหมลูกชาย
บ่อยๆละ
มีความสุขนะ
มีความสุขนะไม่ต้องตอบถูกก็ได้ข้อนี้ประจำที่ เพราะว่าฟินไปแล้วไงเปิดศึกข้อที่
หนึ่งราศีใดในช่วงนี้ขี้เหวี่ยงขี้วีนสุดๆ
อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียนาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร อารมณ์บัดจอย คอยคอยคอยคุณ
พี่เดี๋ยวตอบว่าราศีพิ ค่ะตอบเป็นพี่ม้าเลย
คุณม้าไปเลย
เนื่องจากพี่ม้าดึงมากไม่ยอมให้ใครลอกจากสัปดาห์ที่แล้วฉะนั้นวันนี้พี่ก็ไม่สามารถจะวิเคราะห์ได้เพราะพี่ไม่ใช่เมียหมอลักษณ์พี่วิเคราะห์จากลักษณะนิสัยและการพูดจา
ทำไม ไม่ใช่ช่วงน้ำตาลตกไงมันก็เลยเหวี่ยงก็วีนบอกให้กินแป้งบ้างก็ไม่กิน
พอกินก็เยอะไป ก็อีกอย่างนึงได้ทุกสถานการณ์
ไม่มีคำว่าพอดี
บางทีไม่ได้โมโหก็วีด อารมณ์ดีก็วีดคือก็งงแกอยู่ไหมเนี่ย
แกไม่อยู่ช่วงนี้แกไปเข้าเฝ้าพระอินทร์อยู่
ดูหน้า
ก็เลยตอบเป็น
พี่ม้าค่ะพี่จิต
น้องบิ๊กตอบว่าราศี
ถุนพี่ป้อง
ก็ตามงานได้อาทิตย์ที่แล้วแล้วเนี่ย
มันต้องมีสักงานมันต้องมีสักงาน
ยังไง
ตามงานนี่หว่า
ผมว่าพี่ป้องเนี่ยช่วงนี้เขากำลังร่าเริงสดใสนะครับ
ครับ
คือสาวๆเนี่ยรุมตอมกันเพียบ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เขาอาจจะแบบว่าหงุดหงิดไงโอ๊ยอะไรผู้หญิงจะเยอะขนาดนี้
ทำไมไม่บอกว่าพี่ hurt อยู่เศร้าอะไรอย่างงี้บ้างมุมนี้ก็มีนะ
มุมนี้ไม่น่าจะเป็นพี่แล้วล่ะครับ เพราะว่าตั้งแต่มาเนี่ยพี่ร่าเริงเหมือนได้เหมือนชีวิตได้เหมือนได้เกิดใหม่อะไรประมาณนี้ครับ
อยากให้น้องให้ดูที
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุณยังตอบเขาอยู่ว่าเขาเลือกได้หล่อเลือกได้อะไรอยู่
ผมลืม
ความจำสั้นไม่มี
อ๋อมันผ่านมาอาทิตย์นึงแล้วเราลืม
เอาก็เอาวะ
ราศีกันค่ะ
คุณจอย
ค่ะ
เฮ้ยเขาตอบไงพวกเสื้อเหมือนกันไงเสื้อคล้ายๆกัน
ระบายระบาย
ก็ออกจะน่ารัก
ไม่รู้ล่ะ
มันเป็นราศีที่ต่อเนื่องมาจากราศีเมษอ่ะ
อ๋อ
นะ
มันจะมีไม่แซบ
ที่มันไม่แซบอยู่3อันแล้วมันก็อันเนี้ยมันก็จะเป็นตัวรองมาเพราะอะไรที่มันไม่แซบเนี่ยมันก็จะหงุดหงิดไปหมดซะทุกอย่าง
น้องเอกจะเชื่อพี่ม้าหรือไม่น้องเอกตอบว่าราศี มังกร
ดุไงครับดุไหมฮะ
พี่ไม่ดุเลยนะพี่เป็นคนที่ใจดีมากเลย
อยู่บ้านสามีอยู่บ้านกับสามีนี่เป็นไงบ้างครับ
ฮะ
สามีเป็น
โอ้อยู่ในโอวาท จริงจริงโอ้เอกไม่รู้หรอกโถ
พี่ตั๊กตอบว่าราศี พิจิกค่ะเป็นพี่ม้าด้วยคน
นั่งกันอยู่12คนจะเป็นใครล่ะคะ ขี้วีนขี้เหวียงขี้โวยวายต้องให้เขาต้องตอบเขาเพราะว่าปีนี้เป็นปีเขาด้วยเป็นปีม้าด้วยต้องให้ฤดูประจำเดือนหมดแล้วด้วยอ่ะเข้าสู่วัยทองแล้ว
วัยทองแล้ว
มัมค่ะตอบว่าราศี พิจิกค่ะเป็นพี่ม้าด้วย
คือพี่ม้าเนี่ยเขาเหวี่ยงวีนนี่ความจริงไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะบางทีเรื่องดีๆเขาก็เหวี่ยง มันก็เลยงง
ตกลงเรางงหรือเขา
มัมจะงงก็พยายามแบบ พยายาม ตามแกไปอย่างเงี้ยค่ะค่ะแต่จริงๆเรารักพี่ม้ามากนะ
พี่ม้าก็รักเราพี่ม้าก็รักเรา
ใครแก่กว่ากันนะคะ
พี่ม้า
เขาค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ถามใหม่ถามใหม่
สองคนนี้ใครแก่กว่ากันนะคะ
เขาค่ะ
เขาค่ะ ชิงตอบก่อนเขาค่ะเขาบอกเขาค่ะ มีคนมองอยู่ไม่กี่คนมีพี่ม้าถูกเล็งน้องจอยมาแล้วนะคะอันดับตามมาแล้วน้องจอยตอบว่าราศี เมถุน จริงเหรอ
ตอนแรกกะจะตอบพี่บาด้วยแต่มันดู ตรงตัวเกินไป
ไม่ต้องกลัวหรอกแกก็ด่าทีสองทีเท่านั้นแหละ
ตรงตัวเกินไม่แล้วพี่ป้องช่วงนี้ข่าวเขาก็เยอะ แต่ที่เล็งไว้อะคือมีพี่ป้องกับมี
พี่ป้องไม่เคยลมเสียเคยเหวี่ยงนักข่าวป่ะ
มีเบา
ๆคนหนึ่งที่ดำๆหน่อย
อ๋อหมายถึงมันเนี่ยเหรอ
ครับ
น้องซันตอบว่าราศี
มังกร
ราศีมังกรเอามาตามมาอีกคนแล้วทำไม
ครับ
คือผมมองในเรื่องของการที่เป็นผู้หญิงที่มีครอบครัวครับ คือพี่ตั๊กเนี่ยเป็นผู้หญิงเก่งมีครอบครัวแล้วก็ทำงานในวงการด้วยอาจจะต้องดูแลลูกด้วยน้องภูมิ
มีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจอย่างเงี้ย
แล้วก็มีแฟนเป็นพี่นุ้ยใช่ไหมฮะว่าพี่ตั๊กน่าจะรับเรื่องปวดหัวหลายด้านด้านสามีด้านลูกด้านงานอะไรเงี้ยผมว่าน่าอาจจะมีเบี่ยงๆบ้างอะไรที่ไม่ถูกใจ
ไม่งั้นละโดนโป๊กเลยไม่งั้นละโดนโป๊กเลยโดนโป๊กเลย
รู้ดีจริง
มีลูกกวนตัวมีผัวก
วน
ใจ เอามาพี่เกรซตอบค่ะตอบว่าราศี กันค่ะน้องจอย
เอาสามสาวพี่ม้าคุณตั๊กและสาวจอยจู่ๆก็ถูกเพ่งเล็งว่าช่วงนี้จะขี้เหวียงขี้วีนโถ แต่ละคนออกจะน่ารักอารมณ์ดีแล้วแบบนี้ใครจะขี้โมโหมาฟันธงช่วงหน้านะจ๊ะ